สวีรัสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งหลายทั้งหน่อย ทั้งอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่ลาว อยู่ป่าอยู่เขา อยู่ป่าอยู่ดง อยู่พงอยู่ไพร อยู่ไสก็ซ่างพี่น้อง คิดฮอดทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ยามกินข้าวงายแดด แดดแก่ๆ พาพ่อพาแม่พาพี่พาน้อง มาเบิ่งพาข้าวยายแหลมเถอะ ข้าวเช้าเลยพี่น้อง ข้าวเช้า ข้าวงาย
สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อ
หน้าปึง หน้าปึง
ทางช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งอีพ่อว่าลาวได้หยังกินข้าวมื้อนี้ หลังจากที่ห่างหายไปโดน บ่ได้ทักทายพี่ทักทายน้อง
พูดแล้ว
มื้อนี้ถือโอกาสมาทักทายพี่ทักทายน้อง อย่าฟ้าวลืมกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อ มา มาพี่น้องมากินข้าวงายตาเหลือกนำกันมื้อนี้ ได้หยังกินแหน่พ่อ
โอ้ย มาข้าวเลย ยอดหนึ่งผัก
ยอดผักหยังเกาะ
ผักอิหยังล่ะ
อีน้องแอน อันน้องแอนเพิ่นเอามาฝากนั่นแหม ยอดฟักแม้ว ยอดฟักแม้ว นึ่งปลาพี่น้อง ยอดฟักแม้ว ผักชูรส ดอกแค นึ่งปลาค่อใหญ่ นึ่งแต่หัวมันพี่น้อง พี่ นี่ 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 โตเด็ดของเฮา
แจ่วปลาแดก
แจ่วปลาแดก เสียบปากแดง เอาอะไรแมงวันเนี่ยพ่อ อันนี้กะอีหยังนี่
อันนี้ปลาหมึก
ปลาหมึก <laughs> ปลา ก็สิหลายปีแท้นี่ ปลา 2,000 ปีบ่นี่ คือ อันนี้ พี่น้องมา มา
3,000
มื้อแลงมีแมวล่าเด้อพี่น้องเด้อ แมวล่า มื้อแลงพบกับแมวล่า พร้อมกับเบิร์ธเดย์แม่สุภาพ มื้อนี้วันเกิดแม่สุภาพ เบิร์ธเดย์แม่สุภาพ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร ตุ้มลูกตุ้มเต้าไปโดนๆเด้อแม่เด้อ ให้แม่ร่ำๆรวยๆ อยู่ดีมีแฮง
กินฮอดฮ่มขามมื้อละ
มาพี่น้อง กินข้าวนำกัน บรรยากาศแบบนี้บ่มีให้พี่น้องเห็นโดนแล้วเด้พี่น้อง มื้ออื่นพี่น้องทางศรีสะเกษก็พบพ้อกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาเด้อจ้าพี่น้องเด้อ อันทางบ้านซองดูฮีพุ้นละ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องสู่ผู้สู่คน <coughs> น้ำอยู่ไสพ่อ
มาพี่น้อง มา มา กำลังแซ่บ ไปพี่ของนอกเพิ่นก็บ่นำมาง่าย
<coughs> ข้าวติดปากพ่อ แม่หนุ่ยก็บ่ค่อยแข็งแรงคือเก่า ก็เลยบ่ ทั้งบ่มีเวลาพี่น้อง เพราะว่าคอนวอยเพิ่นหลาย เฮ็ดแนวอยู่เฮ็ดแนวกินให้เพิ่นกิน สองสามมื้อนี่ก็ปวดแข้ว บ่มีอารมณ์สิเฮ็ดหยัง แต่ว่าก็เฮ็ดคือเก่าเฮ็ดกับข้าวให้คอนวอยเพิ่นทีมอุบลซาวเพิ่นบ่กลับบ้านเนาะจ้ะอุบลซาวแม่นบ่พ่อหนูเว้าถูกบ่
สายัน
โอ้สายันบ่ <laughs> ขอโทษเด้อพี่น้องถ้าเว้าผิด
สายันซาว
สายันซาว
เครื่องเสียงสุดยอดเลยพี่น้อง
เพิ่นบ่กลับบ้านแม่นุ่ยก็เลยต้องได้รับผิดชอบดูแลเรื่องอาหารการกินให้เพิ่นเนาะมื้อแลงติดตามเด้อพี่น้องแมวล่าเพิ่นว่าสิมีกิจกรรมอีหยังพอวังหันคือแกล้งดีอยู่วันนี้คือมืดเข้ามืดเข้าเป็นน้ำแตงตะเวนบ่แม่นุ่ยปิดประตูพี่น้องเพราะว่าจ้างเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เพิ่นเปิดเพลงมันอาจสิมืดแน่เดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็แจ้งอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเปิดประตูแล้วเสียงเพลงมันเข้าเทศกาลสงกรานต์นี่ก็ให้พี่น้องกลับบ้านด้วยความปลอดภัย
ค่อยไปค่อยมา
ค่อยไปค่อยมาเดินทางตลอดปลอดภัยแคล้วคลาดทุกสิ่งทุกอย่างให้มีความสุขกับเทศกาลสงกรานต์เนาะพี่น้องฮักแพงกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออย่าฟ้าวถิ่มอย่าฟ้าวปะแม่หน่วยพ่อแหลมเด้อ
ปลากับข้างโคกเท่านั้นแหละ
<laughs>
ข้างโคกเสลือคือเฮียน
แนวอยู่แนวกินเฮากันแนวอยู่แนวกินเฮากับอาหารบ้านๆนี่ล่ะปลาคอตัวบักใหญ่คุณยายเราเอาให้เราเอาไว้ให้แต่โดนแล้วแม่หน่วยแซ่ฟิตไว้ก็เลยนึ่งแต่หัวมัน
มื้อสวยค่อยจะไปกินก้อยว่าซั่นว่า
โตมันอีพอเราตากแดดแจ่วฝีมืออีพอได้แจ่วหลายๆคนที่เคยได้กินแจ่วอีพอสิว่าฝีมืออีพอนี่แซ่บแต่ตำแจ่วนี่ล่ะโดยเฉพาะเสี่ยบีเด้อติดใจแจ่วน้ำมักอีพอแหลมขนาดนี้
ใช้น้ำมักพร้อม
ฮะมักปลาแดกบ่
ใช้น้ำมักเออ
<laughs> กับข้าวบ้านๆเฮาแหละล่ะพี่น้องคิดฮอดคิดถึงทักทายกันยามจักโมงแล้วพอตอนนี้เขาง่ายตาเหลือกเฮาบ่
4 ครึ่ง
4 โมงครึ่งโอ้เหลือกอีหลีเด่นผักอิหยังเกาะบ้านแม่หนุ่ยเอิ้นผักไชยาแต่แถวนี้เพิ่นเอิ้นผักชูรสบ่
เดี๋ยวจะกูเตือน
จ้ำแจ่วแห้งบ่ได้เด้อพี่น้องมันสิเผ็ดแม่หนุ่ยจ้ำค่อยๆพอแล้วค่อยจ้ำแห้งเราหิวข้าวแห้งเราซัดบ่วยๆอยู่ แซ่บบ่พ่อ
คืออยู่เขา
โดนเด้ เฮาบ่ได้กินนึ่งปลาเนาะ บรรยากาศแบบนี้โดนแล้ว วันที่เฮาสิมีงานอีกเทื่อหนึ่งก็คือวันที่ 12 13 15 16 แต่แม่หนุ่ยบ่ฮู้ดอกว่าอยู่ทางใดแหน่ พี่น้องติดตามเอาทางเพจเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้หม่องใดกะ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ให้การสนับสนุนกัน แม่หนุ่ยฮู้แต่ว่ามี 12 13 15 16 แต่สถานที่แม่หนุ่ยบ่ฮู้ อีกอย่างงานแต่ละมื้อเนาะพ่อ เฮาต้องมื้อต่อมื้อเนาะ
ลุ้น ลุ้น
ลุ้นมื้อต่อมื้อ บางทีพี่น้องอาจสิว่า เออ คือว่าสาวน้อยอยู่หม่องหั้นหม่องนี้ มื้อนั้นมื้อนี้คือบ่มี บางทีเพิ่นก็เลื่อนเด้อพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาต้องลุ้นมื้อต่อมื้อ หากินลำบากพี่น้อง บ่ว่าอาชีพใดซุมื้อนี้ สู้กันไปล่ะพี่น้องเอ้ย อยากจะเบิ่งแยงกัน ให้กำลังใจกันอยู่นี่ล่ะ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปเนาะพี่น้อง นี่พ่อใส่ปลาบักใหญ่หนึ่ง นี่เด้ พี่
เออ เออ แล้วครับเอาเลย
พี่น้อง ใส่ปลาค่อเบ้อเร่อเลย พ่อแหลมอิ่มพอดี ใส่หนึ่งนะ มันใส่ใหญ่หลาย เบิ่งลักษณะลาวกินข้าวโลดพี่น้อง แสดงว่าลาวแซ่บ เบิ่งคำข้าวลาวพุ้น บุยบุยอยู่ อาหารถืกปากบ่พ่อ
กินปลานี่ มักเล็มนำดูกมัน มีดูกแน่ มีก้างแน่ ปลาก็พอดี บ่เค็ม นัวพอดี
หนูเพิ่งหมักมื้อเช้านี้
เจ้
<laughs> บ่ทันเข้าเนื้อ ที่จริงมันเป็นโตอยู่เด้ เพราะว่าเราเฮ็ดไว้ว่าให้มาต้ม หนูก็เลยเอาไปละลายน้ำแข็งออกแล้ว หนูก็เลยแผ่ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ทักทายพี่ทักทายน้อง พอหอมปากหอมคอ คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่า ฮักแพงกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ด้วยดีเสมอมา อย่าฟ้าวปะ อย่าฟ้าวปล่อย ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็อย่า
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากความหวังไว้กับพี่กับน้อง ฝาก
ทางช่อง
ยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL นะพี่น้องเนาะ
สำหรับพี่นี่ คลิปนี้ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน
สวัสดี
แคล้วคลาดปลอดภัย สวัสดีค่ะ